เรียกได้ว่ามันเป็นปัญหาวนลูปแทบจะไม่จบสิ้นนะครับสำหรับไรเดอร์เองที่ถูกลดค่ารอบหรือว่าอัลกอริทึมต่างๆ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้ที่ลดลงไปจากเดิมนะครับเอาจริงๆ มันก็เป็นเรื่องที่ make sense สำหรับแพลตฟอร์มเองด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจของพวกเขาก็เริ่มเข้าสู่การทำธุรกิจแบบจริงจังนะครับ ไม่ใช่สตาร์ทอัพที่มัวแต่เผาเงินเหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งไม่สามารถที่จะไป spoil แพลตฟอร์มให้ผู้ใช้รวมถึงไรเดอร์ได้รับอะไรที่มันเวอร์เกินจริง ไม่สมเหตุสมผลกับธุรกิจอีกต่อไป เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมายกตัวอย่าง case study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงแพลตฟอร์ม Delivery กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นปัญหาที่วนลูปมานานมากๆนะครับสำหรับเรื่องของการประท้วง ซึ่งถ้าใครลองไป search ทาง Google เองเนี่ยก็จะพบว่าปัญหานี้มันไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแทบจะทุกมุมโลกนะครับโดยเฉพาะในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถบบ้านเราเองนะครับ เพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยค่อนข้างแข่งกันดุเดือดเป็นอย่างมากนะครับ มันมีความน่าสนใจในธุรกิจนี้อยู่นะครับ เพราะว่ามันมีการแบ่งกันระหว่างแพลตฟอร์มที่ตอนนี้ทำ IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์กลายเป็นธุรกิจจริง ๆ และต้องแคร์เรื่องกลุ่มนักลงทุนในตลาดหุ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ถูกกดดันมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะตัวอย่างนะครับที่ผมเคยเขียนไปในหลายๆ blog post นะครับเรื่องของแพลตฟอร์มอย่าง Grab เองนะครับที่ถูกกดดันจากนักลงทุนอย่างหนักมากๆนะครับให้ เริ่มที่จะสร้างกำไรได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันอัดเม็ดเงินจากการลงทุนโดยเฉพาะในเฟสสตาร์ทอัพมายาวนานมากเกินไปแล้วนะครับ รวมถึงปัญหาเรื่องเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกลุ่ม VC เองก็ไม่ได้อัดเงินเข้ามาเหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นช่วงที่ต้นทุนการระดมทุนต่างๆเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นนะครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ระดมทุนกันง่ายๆมากๆนะครับ แล้วก็โปรยเงินกันหว่านกันเป็นว่าเล่นนะครับ แต่ว่าเงินมันก็ถูกใช้ไปกับการ spoil user ไรเดอร์เป็นหลักนะครับ ซึ่งมันก็มีอีกหลายแพลตฟอร์มนะครับที่ตอนนี้มันก็ยังไม่เข้าสู่เฟสธุรกิจแบบจริงจังนะครับ เป็นสตาร์ทอัพอยู่หลายๆแพลตฟอร์มในประเทศไทยเองทั้ง Line Man หรือว่า Robinhood เองนะครับก็เพิ่งเริ่มโดยเป็นสตาร์ทอัพที่มีรอบการระดมทุนอยู่นะครับยังไม่ได้ทำการ IPO แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการดำเนินธุรกิจของแต่ละเจ้าเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับแต่ว่าโดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่จุดสมดุลเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของการบริหารธุรกิจให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งคิดถึงกำไรคิดถึงต้นทุนที่แท้จริง คิดถึงค่าน้ำมัน คิดถึงค่าขนส่ง ค่าคอมมิชชั่นต่างๆที่แพลตฟอร์มจะได้รับ แล้วก็จะไปจ่ายให้กับเหล่าไรเดอร์อย่างไรนะครับ ซึ่งตัวเลขที่มันลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ make sense นะครับในการทำธุรกิจนี้จริงๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการอัดเม็ดเงินผ่านการระดมทุนมาเป็นหลักนะครับ มันไม่ใช่การดำเนินธุรกิจจริง ๆ ซึ่งมันไม่ใช่เพียงแค่แพลตฟอร์มของ Delivery เพียงเท่านั้นนะครับ หลายๆแพลตฟอร์มมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เฟสที่เป็นสตาร์ทอัพก็จะมีการหว่านเม็ดเงินมหาศาลนะครับ ผ่านการระดมทุนมา หรือแม้กระทั่งในธุรกิจขนส่งเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้แข่งขันกันดุเดือดนะครับ ธุรกิจไหนที่ยังเป็นสตาร์ทอัพอยู่เนี่ยก็ได้เปรียบนะครับมีเงินทุนระดมทุนมามากกว่า แล้วก็มองที่การเติบโตเป็นหลักนะครับ burn เงินเพื่อการเติบโตแล้วก็แย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ธุรกิจที่ทำ IPO ไปแล้วอย่าง Kerly นะครับมีปัญหามากๆนะครับผมเองก็ใช้บริการอยู่เป็นประจำนะครับเมื่อก่อน Kerly เองเนี่ยตอนนี้สาขาปิดไปเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเจอกับการรุกหนักโดยเฉพาะจาก Flash เองนะครับที่เป็นยูนิคอร์นสตาร์ทอัพของประเทศไทยนะครับแล้วก็โอ้โหมีการใช้เทคโนโลยีนะครับลงทุนด้านเทคโนโลยีมากมายมหาศาลนะครับเพื่อสามารถจัดการกับต้นทุนที่มีข้อได้เปรียบมากกว่านะครับแต่สุดท้ายเมื่อพวกเขาทำ IPO กลายเป็นเฟสธุรกิจจริงๆเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจ อาจจะมีการเพิ่มค่าส่งอะไรเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเคอรี่ก็ผ่านเฟสนั้นมาก่อนนะครับตอนแรกก็อัดโปรอย่างหนักมากๆนะครับก่อนที่สุดท้ายก็เข้าสู่จุดที่ธุรกิจต้องทำจริงๆ ก็เพิ่มค่าส่งขึ้นมานะครับอาจจะมีโปรโมชั่นเข้ามาบ้างนะครับเพื่อแข่งขันแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องคิดถึงต้นทุนทางธุรกิจจริงๆ เช่นเดียวกับธุรกิจ Delivery Service นั่นเองนะครับมันมี case study ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับที่สกอตแลนด์เองครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโมเดลนี้เนี่ยกลุ่มไรเดอร์เองเนี่ยสุดท้ายแล้วพวกเขาจะได้รับรายได้ประมาณเท่าไหร่กันแน่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าช่วงโควิดระบาดเนี่ยโหรายได้พุ่งสูงกันหนักมากๆนะครับหลายคนเนี่ยลาออกจากงานไปขับเป็นไรเดอร์นะครับแต่ว่าตอนนั้นมันก็เป็น demand หลอกๆที่เกิดขึ้นนะครับคนไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้นะครับถูกล็อกดาวน์อยู่กับบ้านทำให้ต้องสั่งกันอยู่แล้วนะครับแต่พอโควิดเริ่มคลี่คลายเราจะเห็นได้ว่าคนก็เริ่มไปนั่งทานในร้านอาหารมากขึ้นนะครับสั่งผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้น้อยลงไปนะครับมันเป็นตัวเลขที่กลับมาปกติอีกครั้งไม่ใช่การเติบโตแบบหลอกๆนะครับในช่วงโควิดนะครับที่ทำให้รายได้เนี่ยอาจจะสูงขึ้นนะครับค่ารอบอะไรอย่างเงี้ยมันแข่งขันกันเยอะนะครับทำให้มีปริมาณออเดอร์เข้ามาเยอะมากๆในช่วงนั้นพี่ไรเดอร์เองเนี่ยก็ทำรายได้หลายหมื่นนะครับในช่วงนั้นมีการมาลงใน YouTube ใน TikTok เองเราเห็นได้ว่าหลายๆคนก็ร่ำรวยมาจากช่วงนั้นแต่ว่าพอเข้าสู่ภาวะหลังโควิดเองเนี่ยมันก็เริ่มเห็นตัวเลขที่แท้จริงนะครับในสกอตแลนด์เองเนี่ยพบว่า1ใน3ของไรเดอร์ในเมืองต่างๆของสกอตแลนด์ได้รับค่าจ้างต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับย้ำก็คือค่าแรงขั้นต่ำของประเทศนะครับซึ่งถ้ามองดูในระยะยาวจริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มันมีโอกาสสูงมากๆนะครับแพลตฟอร์มในประเทศไทยเองพี่ๆไรเดอร์ก็มีโอกาสที่จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับที่เป็นตัวเลขระยะยาวจริงๆแม้ว่าทางแพลตฟอร์มเนี่ยจะออกมาโฆษณานะครับว่าไรเดอร์ที่ประกอบอาชีพอิสระเหล่านี้เป็น partner ได้รับค่าจ้างเฉลี่ยมากกว่า 10 ปอนด์ต่อชั่วโมงนะครับที่สกอตแลนด์แล้วก็กล่าวถึงความพึงพอใจของไรเดอร์ว่าสูงเป็นประวัติการณ์นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นคำพูดลอยๆสวยหรูของแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างสวนทางกับข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับมีการวิเคราะห์ข้อมูลตัวอย่างไรเดอร์หลายพันคนจากใบแจ้งหนี้ที่อัปโหลดโดยไรเดอร์ทั่วสหราชอาณาจักรมันชี้ให้เห็นว่าไรเดอร์ร้อยละ 41 เนี่ยได้รับรายได้น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่ 8.72 ปอนด์ต่อชั่วโมงและอีกมากกว่าครึ่งของไรเดอร์ราวๆร้อยละ 56 มีรายได้น้อยกว่า 10 ปอนด์ต่อชั่วโมง บางคนน้อยกว่านั้นมากนะครับ โดย 1 ใน 6 เนี่ยได้รับน้อยกว่า 6.45 ปอนด์ต่อชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตามนะครับแพลตฟอร์มแทบจะไม่ต้องจ่ายค่าแรงขั้นต่ำให้กับไรเดอร์นะครับ เนื่องจากพวกเขาก็บอกว่าเป็น partner เป็นอาชีพอิสระอะไรทำนองนี้นั่นเอง ซึ่งก็ลองมาคิดกันดูนะครับ ตรงนี้ก็ต้องตอบคำถามกับตัวเองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ารายได้จากการเป็นไรเดอร์เนี่ยประมาณค่าแรงขั้นต่ำหรือน้อยกว่านะครับ มันคุ้มไหมที่จะไปทำอาชีพเหล่านี้นะครับ เพราะว่าต้องไปตากแดดตากฝนต้องเสี่ยงชีวิตนะครับความจริงเป็นอาชีพที่เสี่ยงมากๆอาชีพหนึ่งนะครับ เพราะว่าขับรถและก็ต้องดูมือถืออยู่ตลอดเวลานะครับ ดู GPS เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางที่ต้องการนะครับ มันไม่ใช่แค่ความเสี่ยงเฉพาะพี่ๆไรเดอร์เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันยังเพิ่มความเสี่ยงให้กับกลุ่มผู้ขับขี่บนท้องถนนด้วยนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ประสบการณ์ส่วนตัวเจอเลยนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ไม่มีไรเดอร์เนี่ยก็จะมีการขับขี่ที่มีความปลอดภัยมากกว่านี้นะครับ รู้สึกว่าหลังจากไรเดอร์มันระบาดมากๆ ไม่มีการควบคุมแบบนี้เนี่ยมันทำให้การขับขี่โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมันเริ่มยากขึ้นนะครับ เพราะว่าพวกเขาก็ต้องทำรอบ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่ามันก็ต้องทำรอบแข่งกับเวลานะครับ ไม่ให้ลูกค้าด่านะครับ เขาต้องขับเร็วก็ปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวาอะไรบ้าง แถมยังต้องดูหน้าจอมือถืออีกนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบนะครับต่อการขับขี่บนท้องถนนต่อทุกคนโดยรวมนะครับ ความจริงเนี่ยต้นทุนมันควรจะสูงกว่านี้นะครับในแพลตฟอร์มเหล่านี้ ตอนนี้เขายังไม่มีกฎหมายอย่างชัดเจนมากำหนดว่ามันต้องจำกัดจำนวนอย่างไร หรือว่าต้องไปเสียภาษีรูปแบบไหนให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเปิดอิสระอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็เปิดกันแบบ unlimit นะครับ โดยไร้ซึ่งการควบคุมนะครับ มันส่งผลกระทบต่อทุกคนโดยรวมนะครับ แม้ประโยชน์มันจะมีมากนะครับ เพราะว่าช่วยให้เราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องไป นั่งไม่ต้องไปรอที่ร้านอาหารนะครับรออยู่บ้านสั่งชิลๆแล้วก็กดจ่ายเงินแบบง่ายๆนะครับอาหารก็มาส่งถึงบ้านนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียของมันนะครับว่ามันส่งผลกระทบต่อคนอื่นบนท้องถนนด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเมื่อมีการจัดการเรื่องกฎหมายอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับต้นทุนของแพลตฟอร์มเหล่านี้มันอาจจะสูงขึ้นกว่านี้นะครับและรายได้ของเหล่าไรเดอร์เองหรือแม้กระทั่งร้านค้าร้านอาหารต่างๆที่อยู่ในแพลตฟอร์มอาจจะถูกรีดมากกว่านี้ก็เป็นได้ในอนาคตนะครับแต่สุดท้ายก็อยากให้เข้าใจนะครับว่าพวกเขาแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็ไม่ใช่นักบุญนะครับที่มาแจกเงินอยู่เรื่อยๆเป็น 10 ปีนะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายพวกเขาก็ต้องโดนบีบจากเหล่านักลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้นโดยเฉพาะ Grab เองเนี่ยไปจดในอเมริกานะครับโดนกดดันหนักมากๆนะครับถึงขั้นมีการฟ้องร้องแบบกลุ่มแล้วด้วยซ้ำนะครับว่ามันโม้เกินจริงนะครับ CEO ไปโม้ว่าจะทำรายได้อะไรทำกำไรอะไรมากเกินจริงนะครับสุดท้ายไม่ทำได้อย่างที่พวกเขาโม้ไว้นะครับก็ถูกกดดันหนักมากๆนะครับซึ่งมันไม่แปลกใจนะครับที่ตอนนี้ทำไมเหล่าแพลตฟอร์มเริ่มที่จะมาปรับธุรกิจแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆตัดรายได้ของ partner ต่างๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นและมันไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนนะครับมันจะมากกว่านี้ในอนาคตเพราะว่าเรื่องกฎหมายอะไรเองที่เคยกล่าวไว้นะครับหากมันทำให้ถูกต้องแบบ 100% จริงเนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายมาควบคุมมีการเสียภาษีที่ถูกต้องมากกว่านี้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วต้นทุนมันอาจจะเพิ่มมากกว่านี้และอาชีพไรเดอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่อาชีพที่หลายๆคนสนใจอีกต่อไปนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของการลดค่ารอบไรเดอร์ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ